ไฟเขียวแล้วนะคะ มาตรการประกันเงินสังคมมาตรา 33 เรารักกันนะคะ เงื่อนไขจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะก็ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเงินเยียวยาเอามาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กล่าวภายหลังเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ นายกรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือแรงงาน ผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือโครงการมาตรา 33 เรารักกันนะคะ โดยนายกค่ะอยากให้ครบทุกคนที่มีสิทธิ์ดังกล่าว ส่วนเม็ดเงินจะได้คนละเท่าไหร่ และออกมาในรูปแบบไหนนั้น ต้องหารือในรายละเอียดอีกครั้งค่ะ แต่เบื้องต้นนะคะ รูปแบบจะเป็นเหมือนโครงการเราชนะค่ะ โดยนำเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วย โดยยืนยันว่าคนในมาตรา 33 จะให้ทุกคนที่มีอยู่ประมาณ 11 กว่าล้านคน สำหรับเงื่อนไขผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ดังกล่าวนั้นนะคะ นายกกล่าวว่าให้ความอนุเคราะห์ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ คือคงเหลือเงื่อนไขเดียว คือคนที่มีเงินฝากเกิน 500,000 บาทจะไม่ได้รับสิทธิ์เพียงเงื่อนไขเดียวนะคะ นายสุชาติกล่าวอีกว่าในส่วนประเด็นเงินเดือนต่อปีรวม 300,000 บาทนั้น ถ้านำประเด็นนี้มาจับคนที่ทำงานที่เดียวกัน บางคนได้รับและบางคนอาจจะไม่ได้รับ จึงอาจจะมีปัญหาและไม่เกิดความสามัคคีในที่ทำงาน จึงคิดว่าจะไม่เอาเกณฑ์เงินเดือนมาพิจารณา โดยผู้ที่มีเงินเดือนสูง ค่าใช้จ่ายก็อาจจะสูง และคนที่มีเงินเดือนน้อย ค่าใช้จ่ายก็อาจจะน้อย ตนจึงเสนอนายกรัฐมนตรีไม่เอาเงินเดือนตรงนี้มาจับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเห็นด้วยในเหตุผลนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เงินในส่วนนี้เป็นการใช้เงินกู้เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ลำบาก ดังนั้นคนที่มีเงินฝาก 500,000 บาทแล้ว ก็อยากให้เห็นใจเสียสละก็แล้วกัน ไม่อยากให้มีการมองว่ามีเงินฝาก 500,000 หรือ 1 ล้านบาทแล้วทำไมมาเอาตรงนี้อีก จึงขอหลักเกณฑ์นี้ไว้เป็นหลักเกณฑ์เดียว ซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังก็อยากได้เกณฑ์เหมือนโครงการเราชนะ แต่ตนขอนายกให้ใช้เกณฑ์เงินฝาก ไม่นำเรื่องเงินเดือนมาพิจารณา ส่วนเม็ดเงินนั้นก็เป็นการใช้เม็ดเงินกู้ก้อนเดียวกับโครงการเราชนะ ไม่ใช่เงินของประกันสังคม ส่วนโครงการมาตรา 33 เรารักกันดังกล่าว จะมีวงเงินและจำนวนเท่าไหร่ นายสุชาติกล่าวว่า เรื่องจำนวนเงินเดี๋ยวกลับไปทำตัวเลขอีกครั้ง แต่จะอยู่ประมาณที่ 3,500 บาท ถึง 4,500 บาท โดยจะเป็นการแบ่งจ่ายเป็นรายสัปดาห์ เช่นเดียวกับโครงการเราชนะ โดยอาจให้ประมาณ 1,000 บาทต่อสัปดาห์ โดยคาดว่าโครงการจะเริ่มจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนได้ภายในเดือนมีนาคม นายสุชาติยังกล่าวอีกว่า อย่างไรก็ตามสำหรับเงินชดเชยมาตรา 33 จะได้ข้อสรุปภายในวันศุกร์นี้ โดยจะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีให้เร็วที่สุด ภายในสัปดาห์หน้า หากไม่ทันก็ถัดไปอีกสัปดาห์หนึ่ง แต่วันนี้ถือว่านายกรัฐมนตรีกดปุ่มอนุมัติทุกคนให้ทั้งหมด โดยขอเงินรัฐบาลมาช่วยในมาตรา 33 นี้ ประมาณ 40,000 ล้านบาท โดยหลังจากนี้จะมีการกดปุ่มเปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์ ส่วนคนที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วก็ต้องลงทะเบียนออนไลน์ เพื่อยืนยันสิทธิ์เช่นเดียวกัน โดยย้ำว่าผู้ที่จะได้รับสิทธิ์จะต้องเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไข 3 ข้อ ซึ่งได้แก่เป็นคนไทยมีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน 500,000 บาท และเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์เข้าเงื่อนไขนี้ประมาณ 9 ล้านคน นายสุชาติยังกล่าวอีกว่า นอกจากโครงการมาตรา 33 เรารักกัน เพื่อเยียวยากลุ่มผู้ประกันตนแล้ว นายกฝากไปพิจารณาเรื่องเงินทุนชราภาพ ให้แก้ปัญหาให้เร็วที่สุด โดยทางออกมี 2 ทางด้วยกันในการแก้ปัญหาระยะยาวคือ การแก้พรบ ส่วนการแก้ปัญหาระยะสั้นนั้นกำลังหารือกฤษฎีกาตีความอยู่ ว่าจะสามารถนำเงินมาลงทุนกับผู้ประกันตนได้หรือไม่ อย่างเช่นปล่อยเงินกู้ให้กับผู้ประกันตนในอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่า2% ต่อปี นายสุชาติยังกล่าวต่อว่ากรณีที่เป็นกลุ่มนักร้องนักดนตรี ที่เรียกร้องให้ชดเชยเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นเงินสด ว่าตัวเองก็เคยเป็นผู้ใช้แรงงาน บางครั้งมีเงินสดก็เอาไว้ใช้จ่าย ในสิ่งที่ต้องใช้เงินสด ไว้ใช้ในสิ่งที่ใช้ไม่ได้ เช่น ค่าเทอม ค่าเช่าบ้าน ส่วนการซื้อของกินของใช้ก็ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแทน ซึ่งต้องรู้จักบริหารจัดการ ส่วนจะเป็นการตีกรอบการใช้เงินหรือไม่นั้น นายสุชาติกล่าวว่า ตามหลักเศรษฐศาสตร์ การเอาเงินออกมาเป็นแสนล้าน สิ่งหนึ่งที่จะกลับเข้ามาเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจ จะทำให้เกิดการหมุนเวียนในภาพใหญ่ และฟื้นตัวโดยเร็ว ขอให้เชื่อว่ากระทรวงการคลังได้คิดมาแล้ว ซึ่งย้ำว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีคิด เพื่อช่วยเหลือแรงงาน นี่คือเจตนารมณ์ กระทรวงแรงงานเป็นผู้ช่วยสนับสนุนข้อมูลในการตัดสินใจ การใช้จ่ายชดเชยเป็นเงินสดเป็นไปได้ลำบาก หากใช้ผิดประเภทก็จะทำให้เจตนารมณ์สูญเปล่า และนี่นะคะก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนำเอามาฝากกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ